ฝ้ายเราไปพักกันเถอะ
ฮะ อ๋อ ได้สิ เฮ้ย อยากรวยจัง เมื่อไหร่จะมีเงินใช้เนี่ย
อืมงั้นแกลองไปหางานทำดูสิ
เอิมเราก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะ นั่นเอมม่านี่ ไงเอมม่า
อ้าวไงสวัสดี
โอ้โห แกเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่อีกแล้วเหรอ
อ๋อใช่ใช่
เออ เราสงสัยจริงๆอ่ะ แกไปเอาเงินที่ไหนมาซื้อโทรศัพท์เปลี่ยนใหม่บ่อยๆล่ะ
เราเปิดเพจขายโทรศัพท์ออนไลน์มีรายได้ตลอดเลยนะ
เราขอดูชื่อเพจแกหน่อยสิ
นี่นี่เอมมาสโตร์
อ๋อ เดี๋ยวเราไปติดตามนะ เราไปก่อนนะ
โอเค
บาย
บ๊ายบาย
เพจแค่นี้ใครก็ทำได้
เฮ้ยแก โทรศัพท์ร้านเนี้ยถูกกว่าซื้อที่ศูนย์อีกนะ
เฮ้ย จริงเหรอ ขอดูหน่อยสิ อืม งั้นแกส่งเพจมาให้เราหน่อยได้ไหม เดี๋ยวเราทักไปหาแม่ค้า
เคจัดให้ โฟกัสโฟกัสคุยกับแม่ค้าเป็นยังไงบ้างอะ
โอนเงินเรียบร้อย
And tell me what's wrong and why you
พัสดุมาส่งค่ะ
ว้าว ของมาแล้ว ขอบคุณค่ะ
Stay strong and fake a smile until I look away.
ได้ของสักที รอมาตั้งหลายวันแน่กรีดเลยละกัน
Eyes fade to gray as you fade away.
เฮ้ย นี่มันของปลอมนี่หว่า เดี๋ยวต้องคุยกับแม่ค้าซะหน่อยละ โดนแม่ค้าบล็อกอะ เอ้า โดนบล็อกสายเฉย ฮัลโหลค่ะ คุณตำรวจใช่ไหมคะ พอดีดิฉันโดนแม่ค้าออนไลน์โกงตังค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ฝ้ายถูกตำรวจจับและดำเนินคดี